ปิดมานี่เสมอที่ปีใหม่นะยังมองไปที่เอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับดูว่าน่าจะดีกว่าตรงที่เข่าในเนี่ยบูสู้ดีกว่าจะเป็นฝ่ายชนะปีใหม่จิตเมืองนนท์ ราคาเลทนี่เสมอที่ฝ่ายน้ำเงินคือเสมอที่ปีใหม่นะ ยกที่หนึ่งนะยกที่หนึ่ง หลักเหลี่ยมฝีมือวงนอกนี่ วงนอกนี่น้ำเงินจะได้เปรียบนะ ฝีมือดีฉลาดกว่าหลักเหลี่ยมมวยดีกว่า มวยแดงนี่ต้องอาศัยลูกบู๊ลูกสู้อาศัยเข่าในอ่ะ ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ยังไม่เล่นนะไม่เล่น ยังไม่เล่นนะเวทียังไม่เล่น ยังไม่เล่นนะไม่เล่นนะ กรรมการ กรรมการในเตือนทั้งคู่ให้ตีเข่าสูงสูง เวทียังไม่เล่นนะ มาได้นะมาได้นะ มาได้นะมาได้ต้นต้นทำใจนิดหนึ่งนะน้ำเงินนี่ต้นต้นหลักเหลี่ยมจะดีกว่ามีนอกมีใน เหลี่ยมนี่จะฉลาดกว่าแต่ลูกบู๊ลูกสู้เนี่ยปลายปลายนี่ดูว่าแดงน่าจะดีกว่านะเพราะว่าลูกเข่าในเนี่ยแล้วซ้อมนี่ซ้อมดีด้วยซ้อมดีทั้งคู่กับคู่นี้ น้ำเงินล้มลงไป อยู่ได้นะอยู่ได้นะหมดยกที่หนึ่ง ติดต่อสิบเอ็ดต่อรองนะยกที่สองนะ อยู่ได้นะอยู่ได้นะอัปเดตต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะห้าสี่ต่อเอาไอ้แดงล้มลงไป อยู่แดงนะห้าสี่รองนะเหมือแดงห้าสี่รอง เหมือแดงห้าสี่รอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะห้าสี่รอง เหมือแดงนะเหมือแดงนะ อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดง อยู่แดงนะห้าสี่รอง เหมือแดงนะห้าสี่รองนะ เหมือแดงอย่างเดียวนะเหมือแดงนะเหมือแดง เหมือแดงนะห้าสี่รอง เหมือแดงนะเหมือแดงนะ เหมือแดงอย่างเดียวนะเหมือแดงอย่างเดียวเหมือแดงนะเหมือแดงเหมือแดง อยู่แดงนะอยู่แดงนะเหมือแดงนะเหมือแดงนะห้าสี่รอง เหมือแดงห้าสี่รอง เหมือแดงนะเก้าสิบรองเหมือแดงเก้าสิบรอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะเก้าสิบต่อห้าสี่รองแดงต้องมีลูกดังนะ มีหมัดมีแรงมีหมัดนะเพราะน้ำเงินนี่ไม่ชอบหมัดนะอยู่แดงนะเก้าสิบต่ออยู่แดงนะเก้าสิบต่อ อยู่แดงนะเก้าสิบต่อ อยู่แดงนะเก้าสิบต่อห้าสี่รอง อยู่แดงนะเก้าสิบต่อ เก้าสิบต่อเก้าสิบต่อ อยู่แดงนะเก้าสิบต่อ อยู่แดงนะเก้าสิบต่อแดงต้องมีลูกนำอ่ะอย่าไปจับอย่างเดียว มีหมัดมีศอกคอยเสริมมาน้ำเงินนี่ โดนหมัดไม่ค่อยได้ ไม่ชอบหมัดน้ำเงินเนี่ยนั่นแหละแล้วค่อยไปจับนี่แหละถูกต้อง อยู่แดงนะอยู่แดงนะ อยู่แดงนะห้าสิบต่ออยู่แดงนะห้าสิบต่ออยู่แดงนะห้าสิบต่อไอ้แดงต้องไล่แขนฝังหน้าให้ได้อยู่แดงนะห้าสิบต่ออยู่แดงนะห้าสิบต่อ อยู่แดงนะห้าสิบต่อห้าสิบต่อสิบแปดรองอยู่แดงนะห้าสิบต่อ อยู่แดงนะห้าสิบต่อ อยู่แดงนะห้าสิบต่อห้าสิบต่อ ไอ้ละต้องมีหมัดนำอ่ะอยู่แดงนะสิบแปดต่ออยู่แดงนะสิบแปดต่อ สิบแปดต่อสองรองนะอยู่แดงนะ อยู่แดงนะสิบแปดต่อ อยู่แดงนะสามสองต่ออยู่แดงนะสามสองต่อ อยู่แดงนะสามสองต่ออยู่ในช่วงปลายยกนะ อยู่แดงนะอยู่แดงนะสามสองต่อสามสองต่อเจ็ดสี่รองอยู่แดงนะสามสองต่อเจ็ดสี่รอง อยู่แดงนะสามสองต่อสามสองต่อสามสองต่อ อยู่แดงนะสามสองต่อ อยู่แดงนะสามสองต่อ เลยสามสิบวินาทีหมดยกที่สองนะอยู่แดงนะสามสิบต่อเฮ้ยอยู่แดงนะสามสองต่อ สามสองต่อสามสองต่อ อยู่แดงนะห้าสามต่ออยู่แดงนะห้าสามต่อแดงนำไปด้วยยับนำยับนำแล้วเตะตามแล้วจับเตะ หมดยกที่สอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อสองรองเจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบต่อ เจ็ดสิบต่อสองรองนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อสองรอง เจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อสองรอง อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อ เจ็ดสิบต่อเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อสองรอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะร้องเจ็ดสี่รองนะ อยู่แดงนะร้องเจ็ดสี่รอง อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่ออยู่แดงนะเจ็ดสิบต่ออยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ สองต่อห้าสองรอง อยู่แดงนะสองต่อห้าสองรอง อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงต้องไล่แขนให้ได้อะอยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่อสามรอง อยู่แดงนะห้าสองต่อ อยู่แดงนะห้าสองต่อสามรอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะ ห้าสองต่ออยู่แดงนะห้าสองต่อ อยู่แดงนะห้าสองต่อ อยู่แดงนะสามต่อโดนโดนนี่ยังมันเยอะกว่านี้ดูหน้าต่อนะอยู่แดงนะสามต่อห้ารอง อยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะสามต่อ น้ำเงินใจไม่รู้เลย อยู่แดงนะห้าสองต่อสามรองนะสามรอง สามรองนะสามรอง อยู่แดงนะรถสามรองนะ อยู่แดงนะอยู่แดงนะ ห้าสองรองนะห้าสองรอง อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่อต่อห้าสองรอง อยู่แดงนะอยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อสองรองนะเจ็ดสิบต่อสองรอง อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่ออยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะเจ็ดสิบต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่อสามรองอยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองต่อ อยู่แดงนะสองรองนะสองรองนะ อยู่แดงนะเจ็ดสิบรองนะเจ็ดสิบรอง อยู่แดงนะสามสองรองนะสามสองรองสามสองรองนะ อยู่แดงนะอยู่แดงนะสามสองรอง อยู่แดงนะเหมือนแดงอย่างเดียวนะเหมือนแดงอย่างเดียว เหมือนแดงนะเหมือนแดงนะเหมือนแดง เหมือนแดงเหมือนกันนะยันยังไม่ได้ยันยังไม่ได้ยันยังนะ ยันยังนะยันยังนะ เหมือนแดงเหมือนกันนะเหมือนแดงเหมือนกัน เหมือนแดงเหมือนกันนะเหมือนแดงนะเหมือนแดงนะเหมือนแดง เหมือนแดงนะเหมือนแดงนะ เหมือนแดงเหมือนกันนะเหมือนแดงเหมือนกันนะ เหมือนแดงเหมือนกันนะ หกหกเก้าสาม อยู่ไปนะอยู่ไปนะอยู่ไปนะ อยู่ไปนะอยู่ไป อยู่ไปนะสองสองต่อ สองเราตัวใหญ่จนไม่เล่นอ่ะ อยู่ไปนะห้าสิบต่อห้าสิบต่อ อยู่ไปนะห้าสิบต่อ อยู่ไปนะห้าสิบต่อสองรอง ห้าสิบต่อห้าสิบต่อ ห้าสิบต่อห้าสิบต่อ อยู่ไปนะห้าสิบต่อสองรอง อยู่ไปนะห้าสิบต่อ อยู่ไปนะอยู่ไปนะสองสองต่ออยู่ไปนะสามสอง ต่อ อยู่ไปนะสามสองต่ออยู่ไปนะสามสองต่อ อยู่ไปนะสามสองต่อ อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อสองรอง เจ็ดสี่ต่อสองรองเจ็ดสี่ต่อ เจ็ดสี่ต่อสองรองเจ็ดสี่ต่อ ไอ้แดงไม่เข้าใจอ่ะอยู่ไปนะสองต่ออยู่ไปนะสองต่อ อยู่ไปนะสองต่ออยู่ไปนะสองต่อ อยู่ไปนะสองรองนะสองรองนะ อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อสองรอง อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อสองรอง เจ็ดสี่ต่อสองรองอยู่ไปนะอยู่ไป เจ็ดสี่ต่ออยู่ไปนะเจ็ด อยู่ไปนะอยู่ไปนะเจ็ดเจ็ดสี่ต่ออยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อ อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อ อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่อ อยู่ไปนะเจ็ดสี่ต่ออยู่ไปนะสองต่ออยู่ไปนะสองต่อสามรอง อยู่ไปนะสองต่อ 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 อยู่ไปนะสองต่อสามรองอ่ะ อยู่ไปนะสองต่อ อยู่ไปนะสองรองนะเราจะต้องลงไปอ่ะสองรองนะสองรองสองรอง อยู่ไปนะสองรองนะ อยู่ไปนะสามสองรองนะสามสองรองอยู่ไปนะสามสองรองเนี่ยขอมันอย่างเดียวนะ เหมือนเหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกัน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 นะเหมือนกันนะเหมือนกัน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  อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะเหมือนกันนะ เหมือนกันนะสามสองรองเหมือนกันนะเหมือนกัน เหมือนกันนะเหมือนกัน อยู่แดงนะสามสองต่ออยู่แดงนะสามสองต่ออยู่แดงนะสามสองต่อ อยู่แดงนะสามสองต่อยังเป็นตัวเท่าเจ้าอยู่แดงนะสามสองต่ออยู่แดงนะสามสองต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะ อยู่แดงนะสามสองต่อ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะ อยู่แดงนะสามสองต่ออยู่แดงนะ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 สองต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อห้ารอง อยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะอยู่แดง อยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะอยู่แดงนะสามต่อห้ารอง อยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะ อยู่แดงนะสามต่อดูน้ำเงินมันแผ่วนะดูหน้านี่แดงนะดูหน้านี่แดงนะ อยู่แดงนะสามต่อ อยู่ช่วงปลายยกอ่ะอยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่ออยู่แดงนะอยู่แดง อยู่แดงนะแล้วสามรองอ่ะสองต่อสามรองกดชุดที่สี่ อยู่แดงนะสองต่ออยู่แดงนะสองต่อ สองต่อสามรองสองต่อสามรอง ยังดีกว่า ยังสู้กว่าอยู่แดงนะห้าต่อรอง อยู่แดงนะห้าต่ออยู่แดงนะห้าต่อยกสุดท้ายนะยกสุดท้าย อยู่แดงนะห้าต่อรอง อยู่แดงนะห้าต่อ ไอ้แดงต้องเดินนะแดงต้องเดินอ่ะอยู่แดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะห้าต่อรอง อยู่แดงนะห้าต่ออยู่แด แดงห้าต่อ อยู่แดงห้าต่อ อยู่แดงหกต่อแปดรองแดงต้องเดินขู่เข้าไปอย่างเดียวนะอยู่แดงหกต่อแปดรอง อยู่แดงหกต่ออยู่แดงหกต่อแปดรอง อยู่แดงหกต่ออยู่แดงแปดต่ออยู่แดงแปดต่อ อยู่แดง อยู่แดงแปดต่อสิบรองนะแปดต่อ อยู่แดงสิบต่ออยู่แดงสิบต่อดูหน้าต่อดูหน้าเรียบร้อยอยู่แดงสิบต่อจบเป็นแดงด้วย อยู่แดงสิบสองต่ออยู่แดงสิบสองต่อ อยู่แดงสิบห้าต่ออยู่แดงสิบห้าต่อ ตำรวจเป็นแดงแล้วเลยนะเงินนี่มันเก่าแล้วดูมันหมดอ่ะ อยู่แดงยี่สิบต่ออยู่แดงยี่สิบต่ออยู่แดงยี่สิบต่อ อยู่แดงยี่สิบต่อ อยู่แดงยี่สิบต่อ อยู่แดงสามสิบต่ออยู่แดงสามสิบต่อ อยู่แดงแทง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  แดงแทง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  แดงแทงแดงแทงแดงแทง ไล่ราคาไล่ราคาไล่ราคาแดงไล่ราคานะ ไล่ราคาไล่ราคา ไล่ราคาไล่ราคาแดงไล่ราคา ไล่ราคาแดงไล่ราคาจ่ายตังค์นะ ไล่ราคาไล่ราคา แดงไล่ราคาแดงไล่ราคา เหลือสามสิบวินาทีจะหมดยกสุดท้ายอ่ะ แดงไล่ราคานะจ่ายตังค์มาแล้วนะ ไล่ราคาไล่ราคาไล่ราคา ช่วงปลายยกอ่ะปลายยกสุดท้าย ไล่ราคาไล่ราคา หมดยกสุดท้าย แดงชนะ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 